เอาละสิสถานการณ์จะเป็นยังไงครับอูลี่เฮอร์เนสนะช่วยเซฟอยู่นะครับรายงานจากเยอรมนีบอกว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเริ่มกังขาในโทมัสทูเคิลแล้วตอนนี้ครับไม่รู้ว่าจะทำทีมยังไงนะครับ รายงานจากบิลครับบอกว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกเริ่มสงสัยในฝีมือของโทมัสทูเคิลแต่ตอนนี้ตำแหน่งยังปลอดภัยอยู่นะเพราะว่าประธานกิตติมศักดิ์อย่างอูลี่เฮอร์เนสยังคงเชื่อมั่นนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาบาเยิร์นแพ้คาบ้านให้กับเวเดเบรเมนไป หนึ่งศูนย์ ตามหลังจากฝูงอย่างเลเวอร์คูเซ่นเจ็ดคะแนนโดยยังมีเกมในมืออีกหนึ่งนัดนะครับ นับว่าเป็นการแพ้เกมลีกนัดที่สองในฤดูกาลนี้ของบาเยิร์นหลังต้นเดือนเนี่ยบุกไปโดนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถล่มยับเยินครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ และทางด้านของยันคริสเตียนดริเซนนะครับ ซี อี โอ ของบาเยิร์นวิจารณ์ทีมหลังแข่งนัดล่าสุดที่อาริอันส์บอกว่า เราเล่นฟุตบอลอย่างน่าเบื่อตลอดเจ็ดสิบนาทีแรกและสุดท้ายเบรเมนสมควรชนะ ไม่ใช่แค่ดริเซนเท่านั้นครับแต่รายงานล่าสุดบอกว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเองคนอื่นๆเลยก็กำลังเกิดความกังขาในตัวทูเคิลซึ่งเหลือสัญญากับสโมสรอีกสิบแปดเดือน ส่วนผู้มีบทบาทสำคัญอย่างอูลี่เฮอร์เนสครับแม้จะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวทูเคิลอยู่บ้างแต่เขาให้ความสำคัญกับเสถียรภาพของสโมสรมากกว่าและไม่อยากให้บาเยิร์นเปลี่ยนโค้ชบ่อยเกินไปกุนซือบาเยิร์นห้าคนหลังสุดคือคาร์โลอันเชลอตตินะครับจูบไฮเกสนิโก้โควัชฮันซี่ฟริกแล้วก็ยูเลียนไนเกลมันส์ไม่มีใครเคยอยู่ตำแหน่งเกินสองปีซึ่งเฮอร์เนสเนี่ยหวังที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อูลี่เฮอร์เนสนะครับคือเหตุผลที่ตำแหน่งของทูเคิลตอนนี้ยังปลอดภัยแต่หากผลงานยังน่าผิดหวังต่อเนื่องสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่วันนี้วันพุธนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับมีโปรแกรมลงเล่นนัดตกค้างกับอูนิโอนเบอร์ลินนะครับผมโอ้โห ต้องมาตามนะครับว่าจะเป็นยังไงในค่ำคืนนี้สำหรับสถานการณ์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้สำหรับโทมัสทูเคิลนะครับโดนบาเยิร์นเนี่ยบอร์ดบริหารเขากังขาว่าเอ้ยจะเป็นยังไงต่อไปถ้าหากว่ายังแพ้แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม